กัมมะสมังพลัง ไม่มีอำนาจใดที่จะเหนืออำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วนี้ไปได้เลย ในสามแดนโลกธาตุ ถืออำนาจแห่งกรรมเป็นสำคัญมากทีเดียว เพราะฉะนั้นเราเป็นลูกชาวพุทธจึงขอให้เคารพกรรม คำว่ากรรมคือการกระทำ การกระทำดีเรียก <coughs> ว่ากรรมความดี การกระทำชั่วเรียกว่าทำบาปทำชั่ว ให้พากันระมัดระวัง ความดีความชั่วนี้แหละจะเป็นเครื่องติดแนบในจิตใจของเรา ในปัจจุบันและภพชาติต่อไป <coughs> ถ้าไม่พ้นจากกิเลสตัณหาตัวพาให้เกิดให้ตายพาให้ดีให้ชั่วจะเมื่อไหร่ ต้องหมุนกันไปกับดีกับชั่วตลอดไปอย่างนี้ จึงให้พากัน <coughs> เคารพกรรม ที่ว่านัตถิกัมมะสมังพลัง ไม่มีอำนาจใด